ทำอะไรนะ
ทางอะไรนะ
ไอ้บอย เขาเทข้าวเองอยู่นี่ทำไมไปกินอะไรวงนั้น ฮะ
อย่าประตีเธออ่ะ
เกี่ยวอะตอมยังไงมัน ออดเอ้ยดูลูกด้วยนะลูกร้องแล้วนะ
ช่างเอียวแล้วลูกมาทิ้งอ่ะ
เออ
เขารู้แล้วว่ารถใครเอาลูกมาทิ้งอ่ะ
เต็มเลยเนาะ
เอา
ผมก็ว่าอยู่มันยากที่มันลำบากรถไถด้วยนี่เสียเวลาเปล่า
ขนาดครึ่ง
ๆเนาะเหยียบถอยเหยียบแล้วเนาะ มันจะได้ไม่หนักรถด้วย
พ่อพี่อำไปไหน
ผมว่าแล้ว เอางั้นแหละ
เนาะ ที่ยังที่นั่นอ่ะ
ได้เหยียบไปเลยมันได้มันอัดแบกได้อยู่แล้ว
โทรศัพท์อยู่
เนี่ยดินนี้แข็งเร็ว
ที่แบบนี้อ้ว
นี่แต่เหล็ก
สองรถหกล้อสนับสนุนรถไถ
แกงมันเล็กไหม
นี่
ไปไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก
เฮ้ยต้องเท
นี่ด้านทำไมไม่ถึงวะ
มันหนาเข้าใจไหมการเทเราเทที่แรกมันหนาแล้ว
ถึงแหละแล้วต้องเดินไปเดินหน้าก็มาขึ้นใหม่แล้วย้ำอีกรอบสองพุ่งไปก็เดินหน้าใหม่
ถึงประมาณคันหนึ่งประมาณ10 เที่ยวคลานหมดไปประมาณเกือบมิล2 มิลแล้ว
บอย
นั่นเลยแม่แถวแถว
โคตรริโม
แถวตรงที่มันจอดมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่กินหรอกวันนี้เองไม่ให้กินไอ้บอย
มันไม่ให้กินหรอก
เออ เอ็งดูแลพี่อ้ำหน่อยตาข้างพี่อ้ำด้วย
ไม่ไหม
เออ กินกันยังไงไม่ดูพี่อ้ำนะเห็นไหมน่ะ
อำกินอย่างนี้แหละชอบกินหลังเขา
ลีลาไปทั่ว
คุยโทรศัพท์กับลูก
เอ้าไม่กินอ่ะ
ไม่กินหรอก
เอ้าที่บ้านเขาให้อภัยแล้วบอก
ให้แล้ว
FC ส่งข้าวสารมาให้แล้ว
FC ส่งข้าวสารมา เมื่อคืนนะ เก็บอยู่
คอยเทไม่ไปสบายใจเลย
ศพเจ้าของนี่แหละ สวัสดี
เลี้ยวอยู่ไหม
น่ะ
เล่นจุ่ม
ระเบิด
เบิดบอก
อ๋อมีตัวยางรถอย่างเยอะเลย
โอ้ยไอ้น้องน้องงาม
เออ
เอาไง
นี่คือเบอร์เตรหมดไปหน่อยรถหมด
ก็ลา
ทำไมตัวอยู่ไหนอยู่กับตาลหรออยู่ไหมเนี่ย
อืม
เกือบลืมแล้วตัว
เออ อาออส
มันเคยตัวไงเคยลงอยู่เล่นพอเอาไปครั้งนี้ กินนมเหรอวะ
พอออสมามามาเห็นไหมมันเรียกพอออสพอออสพอออสแล้วเนี่ย
มูลนิธิใจบุญอ่ะ จ่ายมาดิมูลนิธิใจบุญอ่ะ
เดี๋ยว
อ้ว
คือนี่อะไร
คืนนี้ลิเกกล้วยเหม็นเอ้ยกล้วยหอม
ใช่มันคือลิเกป่ะ
ลิเก3 คืน ไอโทนชัยทั้งสอง
เห็นไหมมีลิเกจริงด้วย ดมวันนี้นอนฟังลิเกเหรอ
โอ้ยเกย์โคราชดิเกย์ไทยอ่ะ
ตีกล้วยหอม
หอม
ยุบนี่
วันนี้กล้วยหอมกับอะไร
เมื่อวาน
เมื่อวานอะไรหรอก
เมื่อวานไอ้มหาหิง
เมื่อวานลิเกไทยเนาะ
ลิเกไทยเมื่อวานนู่น
มหาหิงกับไอ้โคราช
หอทงอิ่มแล้ว
หิวแล้วโอ้ยหิวแล้ว
ฮะ
เร็วหิวเร็ว
ฮอ
เอาเมื่อกี้อิ่มแล้วนี่หิวแล้ว
การงานไม่ทำนั่งอยู่แต่ในรถยังกินเยอะอีก โอ้เวอร์ชลุดีนะ <laughs> เตี้ยมาทาเองเตี้ยอาทงไปตรงตรงเนี่ยเตอ
เอ๊ะท่านเอากินดูบะไว้ที่เขาอย่างเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะติดยับเอาอดไปบานสีบายเฮ้ยใหญ่น้องราแต่อด
ให้ข้ามคลองยังขอข้ามคลองก่อน
อ๋อห้ามพูด
ลองจับบอกลงมาสิ ลงไปดูดนมแม่มัน
จับโยนจับบอก
เฮ้ยถ้ามันพูดได้มันก็เฮ้ยข่อยก็เป็นหมาด้วยเนาะ
ตัวของขึ้นมาดูดิ
ว้าบอยบอยกินเยอะเทะจานเดียวนะนี่
บนห้องไม่รับเตะ
เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวเขากินน้อยๆไม่ได้หรอก
ถ้าตะกี้บนห้องมันเตะคนนี้ดูสะพัด
อ๋อ
บนห้องมือตัวเฮ้ยทีมันไม่ได้การ
เขามาปล่อยตรงห้างรถแล่นหรอก
หนักที่นู้นมันไงไปไหม
เอาตัวได้
รู้รถไม่ได้จะบอก
เมื่อวาน
เมื่อวานก็ให้มา300หมดตลอดเติมเงินน้ำเนี่ยวัน
ถึงเลข100ให้มา50 บาท
300 300วะ
300ใครถูกหวย
คนถือบ่ได้เงินมา
แล้วตัวเลขน้ำเมียเนาะ
เขาเงินมาจ่ายเสาจำเสา
โอ้ มีแต่คนแถมสองรอบเลย
อาหารเจริญอาหารวันนี้เจริญอาหาร
โอ้
ไอ้บอก
แสดงว่ากับข้าวอร่อยนะนี่ ยิ่งตาโอนี่ไม่พูดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่มีเกาเหลา ถ้ามีเกาเหลาตาโอพูดแล้วนี่ <laughs> กินข้าวเงียบกริบเลยตาโอวันนี้เออเมื่อวานตาโอหายไปไหนวะไม่เห็น
ไหน
ที่บ้านสบานนั้น
เมื่อวานยังกินข้าวไป
ตอนเที่ยงอ่ะ
เออ
กินเลยเนาะ
อยู่ตรงไหน
กินอยู่นี่เลย
ไม่เห็นวะโลครับ
เย็นพี่ไม่มาได้พึ่งเลย
เราก็ขี่มาช้าๆบ่ได้เร็วเด้
เอฟซีเลย
งี้อาวุธอาเประเจิม
มันคนจอง
ใช่ปะแบบพอเห็นคนพอเห็นรถเลยอ่ะตอนเราลงแบบ
เย่
เอ้าได้เลยสักพักนึง
น้องเจ้าป่ะ
นอนมุมรถขับเล่าไง
น้องเจ้าป่ะ
ดูครับทีมงาน
ว่ารถมันไกลวิ่งครับบอก
อะไร
คนหนึ่งคนขับ
อะไรตะดิ่ง
ขับไอ้ดีแม็กมาจอดกระโดดลงรถก่อน
วุดนาไอ้ทาวุดนา
คุณพ่ออยู่พาด้วย
คุณอยู่ไหน
คุณสิงห์เนาะ
ฮะ
คุณสิงห์
อาวุธนู่นนะอาวุธ
อีเบมบายบายอย่างสนาม
อาเทม
ฮะ
อาเทม
เบติมนะผม
อาวุธนะ
อาวุธนะ
ตัวผมบอก
เดียวเหม็น
อืม
ร้อยอามาเทพอะไรที่รถยนต์หยุดขับบ้านขับ20บ่ชนตอยอยู่พาคนแตก
อยู่ประมาณเลย
ไปอะไรนั่นแหละ
เดี๋ยวผมมาเด้อจ้า
เมื่อวานอ่ะ
ทำไม
ทำไมมัน
มันไม่มีคนอยู่
ไปไหนหมด
เขาไปเมืองกัน ไม่มีรถบ้างไอ้เราก็อยู่บ้านกำลังอาบน้ำกำลังจะเสร็จ
ปวดตาได้ไหมใต้เขา
แง่รุดตีเอ้ยนี่นี่อะดิ่งได้อ่ะเออเองโอ้ยมันอยากกินนมแม่มัน
มันถึงเวลากินนมมาแล้วน่ะ
โอ้
บัดนี้เราก็ทาไอ้หมอนั่นมันได้โทษเอิ้นเอาน้องมันมามั้ง
หมามันก็หิวกินนมกินข้าวเนาะไปขังมันไว้ข้างหลังรถเนาะเห็นไหมนั่น
หิวนม
มันก็หิวนมคือคนนั่นล่ะนู่นไอ้นั่นลงมาเยี่ยวเลยนั่นบอผมกินแต่ตอนเวลากลางคืนนมนั่นน่ะ
นมมันบูดแล้วนั่น
บอบูดอกคือเก่านั่นล่ะ
จังได๋ปะเทียนอื่นซ้ำดำว่าเขาบ้านมันเสียแล้ว
อะไรมันจะลุมเลย
นมบูดไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าบูดนี่หมดอารมณ์ทันทีครับแก้วอ๋อก็โดนเจือเล็กเล็กสันจวดนี่ตโยรรามมันบอ
จากนี้เนาะ
ไม่เนาะ
เขาวิ่งงานเที่ยววิ่งงานเหมางานเที่ยวบอกไปไต่เท่ากับเราเลย
หึ
ก็น่ะผมแปลงที่เสียบผมมันแหละ
นี่ตรงนี้แหละมองไปเห็นนี่
ตรงที่
ของตะบางของที่ตัดสินทำ
เออ
แรกอะ
เออที่เสียถมที่แรกแรกผมต่อไปหัน
ใช่ไหมไอ้ตรงต้นมะม่วงนั่นไหม
นี่เลยนี่หักทุ่งนา
เข้าไปทางไอ้ของพี่เปียกอ่ะ
เดียว เออ ก่อนถึงของพี่เปียก
ที่ใครเหยียบท่อแตกตอนนั้นอ่ะ ใช่ไหม
ผมเลย
ที่ว่าสาว
ที่ตะสุนมาทำปากบอเมื่อกี้น่ะ
โอ้
เป็นข้าวซอยนั่นแหละซอยข้างกำแพง
ของตะบางอะไรตะตุงบอก
เอาไปด้วย
เป็นไรนะเขาไม่หิ้ว
มันเหมือนแล้วไหนกำลังโยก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 ออกมาโอ้เซ็งเลย
ออด เอ็งสตาร์ทเครื่องรถไว้บ่ ทำไมเสียงมันไม่ได้ยินเลยวะ นี่ปีนี้มาเกี่ยวสระนี่เอง เอ้ย วิ่งนี้ระวังเด้อ ถ้ามาเกี่ยวนี่ เตลิดเสียโบโน ใช่ ต้อมเกี่ยวนานี่แหละ ต้อมเกี่ยวนานี่แหละ
เดี๋ยวก็ทำคู่มันอยู่ ต้องทำคู่แล้วเนาะ
ทำครู
คู่ คู่ ไม่ใช่คู่
ฮะ
คู่เอาไว้สอนนักเรียน
<laughs> อย่า เสดย เสดยออดเท่าไว้ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงเราจบไป สวัสดีครับ